ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะมื้อนี้ออกมานอกพื้นที่ค่ะ แต่งตัวแบบนี้ <laughs> บ่แม่นอีหยังเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ขอนอกใจสามีขอนอกใจหัวหน้านกพงศกร มาเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะมื้อนี้ค่ะ รับบทเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ หนังสั้นนะคะ ซีรีส์เรื่องสั้นซีรีส์อีสานหนังสั้นประกอบเพลงค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ ติดตามไว้นะคะ ในช่องอุดรสตูดิโอ แล้วก็ช่องจงอางครางซอดแจ้งนะคะ ในบทเล่นเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ แต่ว่า <laughs> สลีลาข่อยบ่คือเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้อง คือจังกะหรี่เก่าไปจังซั่นแหมคือแม่เล่าไปจังซั่นแหม <laughs> หันละพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงโอแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่านะคะ คิดเอียงหลายค่ะ หาความบันเทิงให้กับเจ้าของสถานการณ์แบบนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะฮักสุขุสุขคนเป็นกำลังแรงโอแรงใจฮักทั้งคนด่าฮักทั้งคนสั่งฮักทั้งคนให้กำลังใจฮักทั้งคนฮักกันล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ฝากไว้แน่ก็แล้วกันนะคะ เป็นจังไดกะ EP หน้าก็จะคอยเบิ่งแล้วก็คอยติดตามไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ว่าสาวจงอางสิไปท่ายสิไปเป็นอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมีผลงานอีหยังออกมาให้เบิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้วยได้ด้วยแฟนคลับโอ๊ยลิ้นพันกันแล้วค่ะ สงสัยว่าได้กินข้าวเบาหวานขึ้นค่ะ ให้พี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องฮักแพงกันนะคะ ศิลปินอยู่ได้ย้อนแฟนเพลงแฟนคลับนะคะ แฟนเพลงแฟนคลับก็จะต้องเป็นกำลังใจให้ศิลปินค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วศิลปินนี่ฮักกันดีนะคะ ศิลปินบ่เคยทะเลาะกันแม้สิเกิดเรื่องใหญ่เรื่องน้อยอิหยังที่ผ่านมาก็อภัยให้กันได้กะเคลียร์กันได้จบกันได้จบกันแบบ happy ending ค่ะ ถือว่าจบไปแล้วเรียบร้อยกับเรื่องเล่าที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาเป็นกระบอกเสียงเฮาเป็นผู้ผลักดันในศิลปิน มีชื่อมีเสียงกะบอกง่ายๆซะเนาะบ่แม่นสอนหรือบ่แม่นว่าเด้อค่ะ ขออภัยค่ะอย่ากวนน้ำให้มันขุ่นเถาะสั่งสอนเอาลูกหมู่เจ้าถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนฮักแพงกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะค่ะ เป็นสิ่งสำคัญแฟนคลับล่ะเป็นผู้สำคัญนะคะเป็นผู้มีอิทธิพลสำคัญกับศิลปินค่ะ ศิลปินนี่บางคนบางคณะบางวงฮักกันดีฮักกันเมิดสุคนเด้อค่ะบ่แม่นฮักกันดีฮักกันเมิดสุคน สังเกตได้จากงานมหกรรมหมอลำที่เพิ่นมาร่วมโตกัน เพิ่นมาโฮมกันเพิ่นมาตุ่มกันได้สิเพิ่นมาหากัน เอาแนวอยู่แนวกินไปฝากกันไปให้กำลังใจกันหน้าเวทีหมอลองหมอลำเพิ่นฮักกันดีคือหยังนี่ค่ะ มีเฉพาะแฟนเพลงแฟนคลับบางกลุ่มเท่านั้นค่ะ ที่แบบว่า พยายามสร้างความร้าวฉาน สร้างความแตกแยกให้กับกลุ่มศิลปินค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ศิลปินมีความรู้สึกว่าคล้อยตามไปกับคำเว้า เพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้กันและกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บ่ว่าฝ่ายใดนะคะ เห็นใจกันทุกฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะคะ สาวจงอางก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่อยู่กึ่งกลาง อยู่ระหว่างกลาง อยู่ภายใต้หูตาของพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาแยงเอาซั่นดอกค่ะ ผู้ใดมักด่ากะแล้วแต่เพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นอาจสิเกิดมาเพราะว่าเพิ่นมักด่าค่ะ ค่ะ เพิ่นบ่ได้ด่าบ่ได้เพิ่นเจ็บท้องค่ะ กินยากระเพาะกะบ่เซาค่ะ กินยาโรคตับกะบ่เซาค่ะ คันได้ด่าคน คันได้เว้าพื้นคนนะ โอ้ย มีแฮง ข่อยละผู้หนึ่ง คันบ่ได้เว้าคนว่าซั่นนี่ เฮ้ย อีห่ามึง กูบ่อยากเว้า กูบ่อยากพูดถึง ลูกขอเงินไปโรงเรียนว่าซั่น ผัวขอเงินไปซื้อเหล้าว่าซั่น ด่าบ่ตายจังยัง แล้วเบิ่งเจ้าของซื้อเลขว่าซั่น หมดเทื่อละ 4-5 พัน อีห่ามึงเอ้ย บ่ปากยังยามบัดเลขออกมาบ่ถืก นั่งเฮ็ดหน้าโซโลอยู่ <laughs> มันส่วงตั๊วค่ะ คันได้เว้าพื้นคน คันได้ว่าให้คนนั่นน่ะพี่น้อง คันบ่ได้ว่าให้ผู้ใดเลยน่ะ มันจั่งบ่ส่วง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นหลักการธรรมดา นานาจิตตังเนาะค่ะ จักหน่อยก็สิเป็นสวนสวนจิตตัง ไฮ่ไฮ่จิตตังนะคะ จักหน่อยก็สิเป็นสาสาจิตตัง หนองหนองจิตตัง ไปจั่งซั่นล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ มุทิตากรุณาอุเบกขาค่ะ จงมีในสู่ผู้สู่คน หรือนอกจากนั้นนะคะ ผู้ที่โดนกระทำ ผู้ที่ถูกว่าก็ต้องมีนะคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคค่ะ อริยสัจสี่ค่ะ เป็นสิ่งประเสริฐอันเลิศยิ่งค่ะ ฝากไว้พี่น้องไว้แน่กันแล้วกัน ฮักสู่ผู้สู่คน เป็นกำลังแรงอกแรงใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้ ผลงานเรื่องนี้ ละครประกอบเพลง สิออกมาในรูปแบบใด สิม่วน สิฮา หรือสิบ่ฮา หรือสิ <laughs> ดึกเข้าป่าแหลกคุไปจั่งซี้ เป็นจั่งใด เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง ติดตามไว้ค่ะ ช่องอุดรสตูดิโอนะคะ อุดรสตูดิโอค่ะ นะคะ อัน เอิ้นว่าอิหยังก่อล่ะ เอิ้นว่าอันช่องอุดรสตูดิโอ แล้วก็เป็นค่ายเพลง ค่ายเพลงอุดรสตูดิโอนะคะ แล้วก็ช่องจงอางค้างสอดแจ้งค่ะ ช่องปากหมาด่าคน ช่องเมียหัวหน้าปากหมาด่าคน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฮักทุกคนค่ะ